มาดูข่าวที่เกี่ยวกับตำรวจกันบ้าง พอบอกว่าตำรวจนี่หลายคนมักจะนึกถึงแบบโอ๊ยต้องเป็นข่าวหนักๆหรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้เป็นข่าวที่เป็นไอเดียดีๆค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องของตำรวจที่ออกมาให้บริการตัดผมเด็กนักเรียนฟรีทุกคนเลยทีเดียว ตำรวจที่ว่านี้ก็คือตำรวจชุมชนประจำตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ ในช่วงเวลาตั้งแต่ประมาณค่ำๆเป็นต้นไปนะคะ ที่ทำการตำรวจชุมชนประจำตำบลคลองแหของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะนำโดยร้อยตำรวจโทเอกพงษ์ขวัญหมัดนะคะ รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ ก็จะทำหน้าที่หัวหน้าตำรวจสายตรวจชุมชนตำบลคลองแห มีการจัดทำโครงการมวลชนสัมพันธ์ ด้วยการเปิดให้บริการตัดผมฟรีค่ะ ให้กับเด็กนักเรียนทุกคนนะคะ เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองอีกทางหนึ่ง แล้วก็ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของชุมชนคลองแหด้วยนะคะ โดยอย่างที่เห็นในภาพนี้ละค่ะ ก็จะมีตำรวจสายตรวจนะคะ
ค่ะ
ในชุมชนเนี่ยใช้เวลาว่างมาทำหน้าที่เป็นช่างตัดผมให้กับเด็กนักเรียนค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ ที่เปิดให้บริการตัดผมฟรี ยังมีเด็กมาใช้บริการค่อนข้างน้อย เพราะว่าหลายคนยังไม่รู้ไงว่ามีโครงการดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางด้านของร้อยตำรวจโทเอกพงศ์เนี่ยก็บอกว่า โครงการนี้มันสืบเนื่องมาจากสถานการณ์ในปัจจุบันของตำบลคลองแหเป็นตำบลที่แม้จะอยู่ในชานเมืองนะคะ แต่ว่าก็เริ่มมีประชาชนหรือว่าประชากรเนี่ยหนาแน่นมากขึ้น ปัญหาต่างๆมีมากขึ้น ดังนั้น การแก้ปัญหาอย่างหนึ่งที่ต้องที่ต้องทำเลยก็คือมีการดึงมวลชนเข้ามามีส่วนร่วม
ค่ะ
แล้วการดึงมวลชนเข้ามามีส่วนร่วม เราก็ต้องเข้าไปใกล้ชิดกับมวลชน การเปิดโครงการด้วยการบริการตัดผมฟรีให้กับน้องๆนักเรียน ก็นอกจากจะแบ่งเบาภาระให้กับผู้ปกครองแล้วนะคะ
ค่ะ
ยังทำให้ตำรวจแล้วก็ประชาชนเนี่ยเขาใกล้ชิดกัน
อืม
ได้มีการพูดคุยกันนะคะ วันแรกอย่างที่เห็นที่คล่องแบบนี้นี่พี่ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ตำรวจนะคะ
ค่ะ
แต่เป็นช่างมืออาชีพที่เขาบอกว่ามาช่วยสาธิตวิธีการตัดเนี่ยให้เพิ่มเติม แต่ว่าทางนี้หลายคนอาจจะบอกว่าแล้วตำรวจจริงๆเขาตัดเป็นหรือเปล่า
ค่ะ
หลายคนมีพื้นฐานนะคะ ตัดผมกันเป็นอยู่แล้วค่ะ ซึ่งเขาก็ขอเชิญชวนนะคะ อยากให้ผู้ปกครองเนี่ยพาเด็กมาใช้บริการตัดผมฟรีนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาของทุกวันค่ะ ณ ที่ทำการตำรวจชุมชนตำบลคลองแหของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา แม้ตัดมากันแล้วก็หล่อกันเลยนะคะ เด็กๆแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ ก็สามารถไปใช้บริการกันได้นะคะพี่ๆ
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีฝีมือด้วยนะคะ
ค่ะ